สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ อรวรรณสุขสมผลเป็นนักทัศนมาตรประจำร้านแว่นตา Diamond Eye ค่ะ วันนี้ค่ะกี้ก็จะมีมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใส่คอนแทคเลนส์ที่ถูกวิธีกันนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนใส่จะต้องล้างมือให้สะอาดค่ะด้วยสบู่นะคะ แล้วก็ต้องเช็ดมือให้แห้งนะคะ ด้วยผ้าสะอาดค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะจะมาใส่คอนแทคเลนส์ของ Bausch and Lomb ค่ะ เป็นคอนแทคเลนส์สายตาเอียงนะคะ พอเราแกะค่ะตัวคอนแทคเลนส์ออกมานะคะ จะต้องเช็คดูว่าคอนแทคเลนส์นะคะ ใส่ถูกด้านไหม โดยการที่นำคอนแทคเลนส์ค่ะ วางไว้ที่ปลายนิ้วมือข้างที่ถนัดค่ะ ถ้ารูปแบบเลนส์ค่ะ เป็นรูปเหมือนถ้วย ขอบเลนส์งุ้มเข้าค่ะ แสดงว่าอันนี้ค่ะเป็นด้านที่ถูกต้อง แต่ถ้าคอนแทคเลนส์บานออกค่ะ แปลว่าอันนี้กลับด้านค่ะ ถ้าสมมติว่าตัวคอนแทคเลนส์เอียงค่ะ จะมีตัว laser mark อยู่ที่เลนส์ค่ะ จะเป็นขีดๆนะคะ อันนี้จะแล้วแต่ยี่ห้อของตัวเลนส์นะคะ เราสามารถนำตัวขีดๆนี้ค่ะ วางไว้ด้านล่างค่ะ ของตัวเลนส์ให้อยู่ที่ขอบตาล่างค่ะ อันนี้ค่ะจะทำให้ภาพชัดขึ้น หรือว่าถ้าคนไหนไม่ได้อยากที่จะดู laser mark ค่ะ สามารถใส่แบบปกติก็ได้ค่ะ ตัว laser mark เขาจะหมุนกลับมาให้เอง แต่ทีนี้ถ้าถ้าบางคนที่มีตาแห้งอะค่ะ ตัว laser mark จะหมุนกลับมาได้ช้า ก็เลยแนะนำว่าถ้ามีปัญหาจริงๆ ก็ให้ใส่ laser mark ไว้ตรงด้านล่างของตัวตาล่างได้ค่ะ ไปเริ่มใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะ เราก็จะใช้มือด้านที่ไม่ได้ใช้นะคะ ดึงหนังตาด้านบนนะคะ ใช้นิ้วกลางหรือนิ้วชี้ที่ถนัดก็ได้นะคะ เราต้องจะให้ง่ายขึ้นก็คือรวบขนตาขึ้นไปด้วย แล้วก็ใช้นิ้วกลางค่ะ ด้านที่มีคอนแทคเลนส์ค่ะ ค่อยๆดึงหนังตาล่างลง แล้วแตะลงไปเบาๆ ที่ตาดำค่ะ แค่ตรงนี้ที่มันไม่ติดได้ ค่อยๆปล่อยหนังตาล่างค่ะ สามารถใช้การกรอกตาช่วยได้นะคะ แล้วก็ปิดตาเบาๆในช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกเคืองๆนิดนึงนะคะ การเซ็ตตัวของคอนแทคเลนส์จะอยู่ประมาณที่ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการใส่คอนแทคเลนส์ตอนนี้ก็คือใส่คอนแทคเลนส์สองข้างเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการวิธีการถอดคอนแทคเลนส์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้มือข้างที่ไม่ได้ถนัดนะคะ รวบ หนังตาบนขึ้นนะคะ เราจะใช้ในการรวบขนตาขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็ใช้นิ้วกลางค่ะด้านล่าง ในมือข้างที่ถนัดนะคะ ดึงหนังตาล่างลง อันเนี้ยเราสามารถเราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งค่ะ ถอดออกมาได้เลย หรือว่าคนที่ไม่กล้าหยิบเข้าไปนะคะ สามารถแตะแล้วก็เลื่อนคอนแทคเลนส์ออกมา แล้วก็ดึงออกมาได้เลยค่ะ ตัวนี้เราจะใช้ที่อุ้งนิ้วนะคะ ทั้งนิ้วชี้ แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ เราจะไม่ใช้เล็บนะคะ คนที่มีเล็บก็คือระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวตัวเล็บจะไปขูดกับตัวกระจกตาเรานะคะ สามารถกระจกตาเป็นแผลได้ ค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ก็คือถ้าใครมีข้อมูลที่อยากสอบถามนะคะ สอบถามมาได้ทางเพจ Facebook ค่ะ ร้านแว่นตา Diamond Eye ค่ะ หรือว่าสอบถามมาใน ไลน์ Official Account ได้นะคะ หรือว่าอยากติดตามข้อมูลความรู้ต่างๆค่ะ สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของร้านแว่นตา Diamond Eye เลยนะคะ ในครั้งถัดไปค่ะ กี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำความสะอาดคอนแทคเลนส์นะคะ ไว้ติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ